สถานการณ์ในกัมพูชาได้กลายเป็นจุดเดือดครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเมื่อมีรายงานว่ากองกำลังลึกลับจากเกาหลีเหนือได้เข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ชายแดนทางเหนือของประเทศ สื่อท้องถิ่นต่างรายงานตรงกันว่าการบุกรุกครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการซ้อมรบแต่เป็นสัญญาณของการส่งกำลังเข้ามามีอิทธิพลในดินแดนของฮุนเซนโดยตรงทำให้ประชาชนกัมพูชาทั่วประเทศเริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นคงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนขณะที่รัฐบาลฮุนเซนยังคงนิ่งเงียบอย่างมีเงื่อนงำแหล่งข่าวจากในรัฐบาลเผยว่าฮุนเซนได้เริ่มเปิดการเจรจากับจีนอย่างลับๆเพื่อ ณขอความช่วยเหลือและความร่วมมือในการรักษาอำนาจของตนเองจีนในฐานะพันธมิตรเก่าแก่ของพนมเปญอาจมองเห็นโอกาสทองในการขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้สถานการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความขัดแย้งระดับท้องถิ่นแต่กลายเป็นการเผชิญหน้าระหว่างอิทธิพลของปักกิ่งและเปียงยางในดินแดนเดียวกันนักวิเคราะห์เชื่อว่าการเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือในกัมพูชาครั้งนี้มีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนมากกว่าที่เห็นภายนอกบางฝ่ายเชื่อว่าเปียงยางพยายามสร้างฐานทัพลับในภูมิภาคเพื่อขยายอิทธิพลทางทหารและเทคโนโลยี โดยอาศัย พื้นที่ห่างไกลของกัมพูชาเป็นฐานในการทดลองและซ่อนเทคโนโลยีใหม่ๆที่ไม่ต้องการให้โลกภายนอกรู้ในเมืองสำคัญอย่างเสียมราชและพระตะบองชาวบ้านเริ่มอพยพออกจากพื้นที่ที่มีข่าวลือเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของทหารต่างชาติหลายคนหวาดกลัวว่าจะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นอีกครั้งเสียงระเบิดและการซ้อมรบที่ได้ยินในตอนกลางคืนทำให้ความตื่นตระหนกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วขณะที่รัฐบาลยังคงยืนยันว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมรัฐบาลจีนออกแถลงการอย่างระมัดระวังว่าจีนจะให้การสนับสนุนกัมพูชาเพื่อรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคแอร์ ตอนในความเป็นจริงหลายฝ่ายมองว่านี่คือการเปิดประตูให้ปักกิ่งเข้าควบคุมทางการเมืองของพนมเปญโดยตรงโครงการท่าเรือเรียมและฐานทัพเรือที่จีนช่วยสร้างกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในแผนขยายอำนาจของจีนในทะเลอันดามันสหรัฐอเมริกาและชาติยุโรปเริ่มออกแถลงการเตือนถึงสถานการณ์ในกัมพูชาโดยเฉพาะเมื่อมีหลักฐานว่าเกาหลีเหนือกำลังเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างจีนกัมพูชาเกาหลีเหนือทำให้สถานการณ์นี้ถูกจับตามองในระดับสหประชาชาติและอาจกลายเป็นสมรภูมิใหม่ของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจโลกไก นอกพื้นที่ชายแดนตะวันตกของกัมพูชามีรายงานว่ากองกำลังติดอาวุธเริ่มเคลื่อนไหวอย่างเข้มข้นเสียงเครื่องบินรบและยานเกราะไม่ทราบฝ่ายถูกพบเห็นบ่อยครั้งนักข่าวภาคสนามเผยว่าการเคลื่อนไหวนี้อาจเป็นการซ้อมรบเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสิ่งที่ใหญ่กว่าที่โลกคาดคิดหลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามถึงความมั่นคงของตำแหน่งฮุนเซนเขากำลังสูญเสียการควบคุมทั้งภายในและภายนอกประเทศแม้จะได้รับการสนับสนุนจากจีนแต่แรงกดดันจากประชาชนและฝ่ายค้านเริ่มทวีความรุนแรงฮุนเซนอาจต้องเลือกระหว่างการอยู่ภายใต้การปกป้องของจีนหรือก่อ หาและสูญเสียทุกสิ่งที่สร้างมาทั้งชีวิตสถานการณ์ในกัมพูชาได้ส่งแรงสะเทือนถึงทุกประเทศในอาเซียนไทยเวียดนามและลาวต่างเริ่มปรับกำลังทหารและเตรียมมาตรการรับมือหากความขัดแย้งลุกลามหลายฝ่ายเชื่อว่าความไม่มั่นคงในกัมพูชาจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภูมิภาคนี้เมื่อทุกสายตาจับจ้องมาที่กัมพูชาโลกกำลังเฝ้าดูว่าฮุนเซนจะเดินเกมอย่างไรต่อไปการเข้าร่วมกับจีนอาจช่วยให้เขารอดชั่วคราวแต่ในระยะยาวอาจกลายเป็นพันธนาการที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้การรุกรานของเกาหลีเหนือครั้งนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจในภูมิภาคและอาจนำเอเชียเข้าสู่ยุคแห่งความปั่นป่วนครั้งใหม่